สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงรถคันหนึ่งนะครับ ที่เป็นความฝันของหลายๆคนนะครับ ก็คือ Lamborghini Gallardo นะครับ เป็นตัว แอล พี ห้าหกศูนย์ สี่ นะครับผมขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ รถคันนี้ปี สองพันแปด นะครับ แต่มันไม่ใช่ Gallardo ตัวธรรมดานะครับ มีความพิเศษยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู
Kick.
ผมขอเท้าความเลยนะครับ คือ Gallardo ตัวนี้คือเป็นตัว Minor Change แล้ว ซึ่ง Change เนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก็คือได้ไฟ แอล อี ดี แบบใหม่แล้วนะครับ คือถ้าเกิด Gallardo ตัว แอล พี ห้าร้อย เนี่ยยังเป็นไฟแบบยาวอยู่ อันนี้คือเป็นไฟแบบใหม่แล้วด้วยนะครับ มีหลายอย่างที่ต่างกัน ไฟท้ายก็ต่างกันนะครับ ก็เลยทำให้คันนี้ยังดูความสดใหม่ยังมีอยู่นะครับ ไม่ดูแบบว่าล้าสมัยเลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ที่เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นตัวพิเศษยังไงนะครับก็คันนี้เป็น Bi-color อันนี้ไม่ใช่สีเดิมนะ อันนี้ลูกค้า wrap สีสีเขียวมานะครับ ของเดิมเนี่ยจะเป็นสีเหลืองหลังคาคาดดำทั้งหมดเลย จะมีชื่อรุ่นบอกอยู่ตรงนี้นะ เอ้ย มันจะเขียนว่า Bi-color อยู่ข้างในเลยนะครับ เป็นรุ่นพิเศษมาพร้อมกับอะไร วิงหลัง วิงหลังมีให้แบบใหญ่ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึง ล้อแม็กเนี่ยตัว Bi-color เนี่ยจะได้เป็นล้อลายนี้นะครับแล้วก็เบรกเนี่ยจะเป็นเบรก Ceramic นะครับ พร้อมคาลิเปอร์สีเหลือง นะฮะผม ซึ่งเบรก Ceramic ก็บอกเลยว่าแพงมากนะครับ ชุดหนึ่งแพงมาก แล้วก็คันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือลูกค้าแต่งมานะครับ ก็คือใส่ลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับทั้งชิ้นไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็ มาด้านข้างเลยครับผม ลิ้นหน้าด้านข้าง นะครับทั้งชิ้น คือเวลา present คันนี้บอกตรงจะไม่เหมือนรถธรรมดา ผมต้องนั่ง present ต้องนั่งย่อ มันคือคือของจริงมันเตี้ยมากเนี่ยคือผมสูงแค่ร้อยหกสิบมันมันแค่เอวผมเองนะรถมันเตี้ยมากนะครับอ่ะเข้าเรื่องเลยต่อมาเออคันนี้นะครับลูกค้าใส่ยางมิชลินเอ่อ Pilot โฟร์ เอส นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวล้อหลัง ซึ่งล้อหลังเนี่ยก็มีเบรก Ceramic เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นคาลิเปอร์เหลืองเหมือนกันนะครับยางมิชลิน โฟร์ เอส เหมือนกันนะครับผม เรื่องสายยางนี่ไม่ต้องพูดเลยนะครับว่ามันจะขนาดเท่าไหร่คือรถระดับนี้คือบอกเลยหน้ายางใหญ่มากนะครับ นี่ครับ สองเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบเก้า Max สิบเก้า นะครับ หน้าหลังไม่เท่ากันนะครับ หลังจะหลังจะใหญ่กว่า หน้ายางจะใหญ่กว่า เอ่อต่อมาไฟท้ายที่ผมบอกไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟท้าย minor change แล้วก็คือจะเป็นทรงสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ก็คือจะให้ความดูใหม่นะครับ ท่อไม่ได้แต่งอะไรเป็นท่อเดิมนะครับ ชุดเดิมของมันนะครับ แล้วก็จะมีกล้องหลังเข้ามาให้ แต่กล้องหลังตัวนี้จะติดอยู่ที่วิงหลังนะครับ วิงหลังเป็นคาร์บอนนะครับ ของแท้ทั้งชิ้นนะครับ ทั้งคันเลย โอเค เอ่อ อ่ะ ภายนอกก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวต่อมาผมให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์ดีกว่า ว่าเสียงของเครื่องยนต์เนี่ยมันจะเร้าใจขนาดไหนนะครับ แต่ขออนุญาตนิดนึงคือในหมู่บ้านอาจจะไม่ดังมากนะครับ เดี๋ยวชาวบ้านออกมาด่านะฮะเดี๋ยวพาไปดู วันนี้ได้รับเกียรตินะครับ มีพี่แม็กซ์สตาร์ทรถให้นะครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ว่าประมาณไหน เสียงดัง <laughs> ขอทีนึงครับพี่ โคตรดัง อ่า อันนี้คือเสียงเดิมๆนะครับ ของตัว รถ <laughs> ใช้ได้ครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับออปชันคันนี้นะครับผม อันนี้คือรถมันเตี้ยมากนะครับ ผมก็เลยจะบอกเลยว่าการขึ้นลงเนี่ย ถ้าเกิดผู้สูงอายุเนี่ยจะไม่เหมาะนะครับ คือมันมันมันขึ้นลงลำบากนะครับ ขนาดผมยังขึ้นลำบากเลย ก็คันนี้นะครับทำเคลือบแก้วของ ซี ที เอส มาด้วยนะครับ ก็คือจะมีติดบอก ตัวนี้ นะครับ ซี ที เอส อ่ะ เดี๋ยวผมบอกวิธีการขึ้นลงดีกว่า คืออันนี้เทคนิคนี่คือผมก็จำเข้ามาเหมือนกันนะครับ คือเนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยเขาสอนมาว่าเวลาผมขึ้นเนี่ยรถมันเตี้ยมากนะครับ ก็คือให้จับตรงนี้นะครับ แล้วก็นั่ง นะครับผม แล้วพอเวลาเราจะออกจากรถนะครับ คือมันมันเตี้ยถึงขนาดเกือบติดพื้นแล้วอ่ะ เราก็เอามือเท้าตรงนี้ไว้ แล้วก็ดึงขึ้นมา มันจะขึ้นสะดวกมาก คือง่ายมากนะครับ ใครไม่รู้เนี่ยก็คือจะลำบากอ่ะ ผมมองตรงอันนี้คือเป็นเทคนิคของการขึ้นรถ Super car นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในต่อ นะครับ อ่ะเดี๋ยวอันนี้นะครับผมมาอธิบายภายในรถให้นะครับว่ามีอะไรบ้าง อ่ะขออนุญาตลดเสียงนิดนึง ก็คันนี้นะครับเอ่อบอกเลยว่าตัวรถเนี่ยเป็นรถปี สองพันแปด นะครับ คือออปชั่นของตัวรถเนี่ยเดี๋ยวผมขอลดแอร์ก่อนนิดนึงนะครับ โอเค ออปชั่นของตัวรถเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างยังล้ำสมัยนะครับจะอย่างเช่นพวงมาลัยเนี่ยยังไม่มี multifunction ตัวนี้เพราะเขาจะให้เราเนี่ยควบคุมจากการขับอย่างเดียวนะครับคือ Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยอะไรพวกนี้นะครับ เออแล้ว Lamborghini ตัวนี้นะครับก็คือเออสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยจะไม่ได้เยอะมากนะครับจะเน้นในเรื่องของสมรรถนะช่วงล่างเป็นหลักนะครับจะค่อนข้างดิบหน่อยนะฮะผม แล้วก็ตัวของหนังเนี่ยจะเป็นหนังสีดำรุ่น Bi-Color เนี่ยรุ่นพิเศษเนี่ยก็คือว่าตัวเนี้ยครับจะเป็นด้ายสีเหลืองทั้งหมดทั้งคันนะครับด้ายสีเหลืองทั้งคันเนี่ยครับเพดานด้วยนะเนี่ยเพดานจะเป็นสีเหลือง ซึ่งจะเป็นออปชั่นที่พิเศษเขาเรียกว่าเป็นรุ่นพิเศษละกันนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือจะได้ในเรื่องของหน้าจอเนี่ยคือเราจะมีกล้องมองหลังให้นะครับคือถ้าเราสอด คิว อาร์ ปุ๊บเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับจะมีกล้องมองหลังให้นะครับอยู่ตรงที่วิงหลังที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับผมโอเค แล้วก็เอ่ออันนี้ก็คือผมบอกฟังก์ชันพวกนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกเรื่องเกียร์เพราะคันนี้ไม่มีเกียร์แล้วแล้วก็ไม่เหมือน Benz นะครับไม่มีเกียร์คอด้วยเดี๋ยวผมจะบอกว่าเกียร์มันใช้ยังไงอยู่ตรงไหนนะครับเอ่อปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดวิทยุนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ Audio Multimedia นะครับ Telephone Navigator นะครับ Information นะครับ Car System มีให้ครบหมดนะครับในเรื่องของวิทยุ ตัวนี้แชมทำงานอะไรบ้างครับก็คือเปิดกระจกฝั่งด้านซ้ายเปิดกระจกฝั่งด้านขวาตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ควบคุมตรงนี้หมดเลย นะครับจะไม่มีแผงอยู่ด้านข้าง นะครับแล้วก็ต่อมาคือเรื่องของไฟฉุกเฉิน hazard อยู่ตรงนี้หมดเลย นะครับ อี เอส ซี off อยู่ตรงนี้เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ไฟหน้ารถอยู่ตรงนี้นะครับทุกอย่างควบคุมตรงนี้ทั้งหมด นะครับผมแล้วก็เรื่องของแอร์แอร์ตัวนี้ก็คือเวลาปรับอุณหภูมิ อยู่ตรงนี้ นะครับอยากให้ความเย็นเท่าไหร่ยี่สิบก็หมุนแยกซ้ายอิสระสองโซนเหมือนกันอุณหภูมิในรถก็กดได้นะครับเปิดปิดแอร์ on off หมดมีให้เบาะอุ่นทั้งสองข้างมีให้ นะครับผมแล้วก็ ต่อมาจะเรื่องของปรับกระจกด้านข้างจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีของคันนี้ที่ผมบอกเลยนะครับ ตัว Lamborghini ที่เหนือกว่า Ferrari เลยเนี่ยคือมี lifting หน้า lifting หน้านี่คือยังไงเดี๋ยวผม insert วิดีโอเพิ่มให้ดู นะครับว่า lifting หน้าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับโอเค แล้วก็ เอ่อตัวนี้จะเป็นปุ่มของเรื่องของเกียร์ นะครับ จะเป็นเกียร์ E เกียร์นะครับผม จะเป็นเกียร์ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ตาด้วย Lamborghini วิธีการใช้ของเกียร์เขาเนี่ย ก็คือเวลาเราจะเดินหน้าเนี่ย เรากด Paddle Shift ด้านบวกนะครับ จะมีตำแหน่งบอกนะครับ ว่าเข้าเกียร์หนึ่ง นะครับผม อยู่ตรงนี้ แล้วก็สมมุติว่าเราจะ เอ่อใช้โหมดสปอร์ตนะครับ กดได้เลย มันจะลากรอบหน่อยนะครับทำให้รอบสูงเครื่องดึงนะครับ แล้วก็มีตัวของเอ่อเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยรถกระชากนะครับ เสียงท่อเนี่ยมี backfire ให้ไหมมาเข้ามาให้ A นี่คือความไรคือเหมือนใช้เกียร์รถออโต้เรากดใช้ได้นะครับ เกียร์ออโต้ Corsa Corsa ก็คือเหมือนใช้ในโหมดการแข่งนะครับ หรือว่าปิดเสถียรภาพการควบคุมต่างๆ เพื่อให้ขับรถได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ อันนี้ก็จะอันตรายหน่อยขอแนะนำสำหรับคนที่มีฝีมือในการขับรถถึงจะใช้โหมดนี้นะครับ ไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ การไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ปกติ Paddle Shift ลบบวกอยู่ฝั่งนี้โอเค ก็ออปชันไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยว เอ่อผม พาไป ให้ลองเล็กๆน้อยๆมา เดี๋ยวต่อมาผมพาไปลองขับ ด้านนอกดีกว่า นะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปกันเลย นะขออนุญาตกดใช้โหมดออโต้ก่อนนะครับผม
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ
มา ก็นี้เดี๋ยวผมจะพูดถึง Lamborghini Gallardo คันนี้นะครับว่าคันนี้จะเป็นตัว แอล พี ห้าหกศูนย์ สี่ นะครับ เครื่องยนต์ ห้าพันสองร้อย ซีซี นะครับ มาพร้อมกับ แรงบิดที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ แล้วกินน้ำมันอยู่ประมาณ สี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ผมบอกเลยว่ารถพวกนี้ไม่ได้ว่าประหยัดน้ำมันนะ ต้องบอกก่อนขอลดพัดลมนิดนึงนะครับ โอเค อ่ะ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็คือเนี่ยผมขับโหมดออโต้ให้ดู นะครับ ตอนนี้อยู่ความเร็วประมาณ ห้าสิบ นะครับ ก็ก็นิ่งนะ รถนิ่งนะ แต่ถามว่านุ่มไหม ไม่นุ่มนะ มันเหมือนรถรถแต่งอะแบบเด้งดึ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 งอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวนี้ผมขอลองใช้โหมดสปอร์ตให้ดูนะครับ โอ้โห เสียงนี้เปลี่ยนเลย อ๋อ ดึงนะครับ บอกเลยว่าดึง เนี่ยครับ เสียงรอยต่อของถนนมีให้ได้ยิน ตอนนี้อยู่ความเร็วประมาณ เก้าสิบ นะครับ โอเค ผมขออนุญาตเอ่อลดเกียร์ แล้วเดี๋ยวลองความเร็วให้ดูนะครับผม โอ้ เร็วนะครับ อืม ใช้ได้ เนี่ยพวงมาลัยนิ่งมากเนี่ยผมบอกเลยนะขออนุญาตบอกนิดนึงตอนนี้ผมใช้ความเร็วร้อยห้าสิบ คือคือคือความเร็วนิ่งมากอ่ะคือ มันไหลเร็วมากแต่รถมันนิ่งมากแล้วพวงมาลัยหนักเนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยผมกล้าขับเร็วได้พูดตรงๆนะครับว่ากล้าขับเร็วเพราะว่ารถมันเนี่ยพวงมาลัยไม่แบบไม่ร่อนนะคือรถระดับเนี้ยมูลค่าขนาดเนี้ยผมก็แบบ เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงแพงนะครับอันนี้ผมขอใช้โหมดออโต้ก่อนนะครับผม อ่าคำว่าออโต้เนี่ยก็คือว่าถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำงานเองอัตโนมัตินะครับ Paddle Shift ตัวเนี้ยผมก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน นะครับ อ่าประมาณนี้ โอ้ ขับมันขับมันนี่ถ้าเกิดเจอรถแต่งท้าแข่งนี่ เผลอๆไปนะครับเล่นด้วย โอเค โอ้คนกวาดต้นไม้มองเลยอะ สีมันได้ด้วยไงครับเพราะคันนี้เขาแรปมาสีเขียวอะครับ มันค่อนข้างแบบว่าเป็นสีที่รถ Super car มัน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 สีไอ้นี่ครับ สีเด่นอะไว้ง่ายขับไปก็เด่น แล้วเขาบอกว่าคันนี้ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยได้ประมาณ สามจุดสี่ สามจุดเจ็ด วินะเดี๋ยวผมขอลองโหมดสปอร์ตให้ดู นะครับ อ่าโอเค ขออนุญาตขับนะครับ โอ้โหโคตรดึง โอ้ หัวติดเบาะเลย หัวติดเบาะ ตอนนี้ก็ความเร็วแค่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแต่เมื่อกี้ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบอะคือมันแรงมาก นะครับ อันนี้เมื่อกี้ที่ผมลองขับให้เนี่ย การแตะคันเร่งของผมเนี่ยพูดตรงๆนะครับว่า ยังไม่ถึงกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ การเหยียบคันเร่งของผมอะประมาณแค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเพราะว่าพูดตรงว่าเราไม่ได้มีทักษะ skill อะไรขนาดนั้นนะครับก็เลยไม่ได้ว่าอยากจะขับ ออกตัวแรงขนาดนั้นแต่บอกเลยว่ากำลังรถอะเหลือๆแน่นอนนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครสนใจคันนี้ หรือชอบคันนี้ยังไงมาดูคันจริงได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแล้วก็ผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อทิ้งราคาให้นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยโทรติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ อืม โอ้โห อย่างมันนะครับ อ๋อ